ตั้งตัดอีดีโว้ย
โอ้ยพอดีขาเลยบอกครับ
พอดีเลยค่ะ
เออมีคนมีคู่ได้คู่แล้ว
คู่แล้วค่ะ
<laughs>
มาจากพิต้านี่ต้องรู้
คนไหนเป็นเจ้าของครับ
นี่
นี่ไงนี่เจ้าของ
ป้า
เจ้าของ
ป้าเอามาทิ้งไว้อย่างนี้ ป้าทำไมไม่แจ้งเทศบาลเขา
ไม่ทิ้งกองไว้ป้าผมอย่าง
ไม่ผมอยากจะถามว่า ป้าเอามาแล้วเนี่ยป้าต้องไป ไม่เกี่ยวดู ป้าต้องไปแจ้งเจ้าของที่เขาก่อน
อะไร
ใช่ไหม
เวลามันจะมืดแล้ว
ไม่เกี่ยว ความผิดอยู่กับป้านะผมจะบอกนะอันนี้ผมไม่ได้พูดให้ใครนะ ถ้าป้าเนี่ยมาแล้วเนี่ยสถานีตำรวจก็มีใช่ไหม
ไม่วันนั้น
ไม่ป้าฟังก่อนสถานีตำรวจก็มี
ใช่
ป้าก็ขี่รถเข้าไป ไปฝากไว้อะสถานีตำรวจก็ได้ แต่ป้ามาทิ้งอย่างนี้เนี่ย
ไม่ได้ทิ้ง
ฟังผมก่อน นายกนี่เขามาดูแล้ว นายกเขามาดูแล้วว่า มันใครเอาของมาทิ้งใส่ที่เขา
ทิ้งเหรอฉันเลี้ยงอย่างดีป้าคุมอ่ะ
ป้าฟังผมก่อน ทิ้งเนี่ยโดยที่ป้าไม่ได้ขออนุญาตใช่ไหมเจ้านาย มันความผิดของยาย ป้าต้องไปขออนุญาตเขาจะประทับตาปุ๊บ เขาจะให้พนักงานหรือเจ้าหน้าที่เขามาเฝ้าให้ยาย แต่ทีนี้ยายเนี่ยมาทิ้งโดยที่ไม่มีใครมาเฝ้า
ฉันรีบกลับไปต้าอันนี้ฉันยอมรับว่าผิด
ฟังผมก่อนผิดนั่นแหละผม
ฉันยอมรับ
นี่ผมก็สงสารยายเหมือนกันนะ
ฉันหมดตัวเลยเนี่ยหมดตัวเลยกู้มาเนี่ย
ผมพูดก่อนแต่ทีนี้น่ะ คนน่ะมันเยอะ ราษฎรมันเยอะใช่ไหม ฟังคนเขามาเขาก็ว่าเอ้ยรองเท้าเขามาทิ้ง
โอ้
คนนี้เขามาทิ้ง ทีนี้
มันไม่ต้นเรื่องมันมี
คนนี้หิ้วไปคนนั้น
ไม่อันนี้นะ
ถ้าไม่มีใครไปโพสต์ก็คงไม่มีใครมาเอาหรอก
เอาก็เอาไป แต่มันนี่มันอย่างนี้มันมากันเต็มเลยดูดินะดูก่อนนะ
ถ้ายายเอามาเก็บไว้ยายต้องขอหลักฐาน
ของฉันเสียหายหมดเลยต้นทุน เงินไม่ได้
แม่
ก็คนที่ถ้าคนไม่โพสต์นะจะไม่เสียหายอย่างนี้เต็มที่ก็ฉันทำใจไว้แล้วเต็มที่ก็หาย20กระสอบเพราะฉันคุมผ้าอย่างดี
ถ้าสมมุติว่าเขาไม่โพสต์ก็จะหาย20กระสอบ
ฉันคิดบ้านนะ
แล้วถ้าโพสต์จะหายกี่กระสอบ
หมดเลย
มันกี่กระสอบครับ
350
โอ้เยอะเนี่ยแล้วคนที่เอาไปเนี่ยคุณยายติดใจเขาไหมชาวบ้าน
ไม่ติดใจหรอก
ไม่ติดใจคนเอาไป
เพราะไม่รู้ว่า เขาคนนั้นคือใคร
แต่ว่าคุณยายติดใจกับคนที่โพสต์
จ้ะเพราะว่ามันจะมืดแล้วต้องรีบไปขายของวิต้า ก็อีกประมาณ วันที่20จะเดินทางไปบางสะพุน
แล้วเรามาไว้วันไหนครับ
วันที่13
13
จ้ะ
เรากะว่าวันนี้จะมาเอาไป
ใช่ ไม่มีอะไร
ก็มีคนมาเก็บ
มาเอาไปหมดเลย นี่ถ้าไม่โพสต์อย่างเดียว จะไม่มีชาวบ้านมาเอาเยอะขนาดนี้นี่เอาไปหมดเลยเนี่ย
กี่กระสอบครับลงครับ
350กระสอบ
กระสอบละกี่คู่ครับ
กระสอบละ35คู่
รวมมูลค่าเท่าไหร่ครับ
ถ้าบวกค่ารถด้วยก็ 80,000
80,000 เอามาจากไหนครับผม
เอามาจากท่าเรือแหลมฉบัง
แหลมฉบัง
ครับ
คุณป้ามาขายที่วิต้านี่เช่าพื้นที่ขายนี่แถวสนามทุ่งทีเมืองนี่มากี่ปีแล้ว
ปีนี้เป็นปีที่9
ทุกครั้งนี่เคยมาวางไว้อย่างนี้ไหม
ไม่เคย
มีครั้งแรก
แต่วางที่อื่นก็ไม่หาย
ไม่หาย
ทีแรกจะเดินทางไปบางสะพุงมันมืดซะก่อนก็ห่วงขายของกลัวลูกน้องจิกเงิน ก็เลยเดินทางกลับ แล้วก็ของกองไว้อันนี้เอาผ้าคลุมเรียบร้อย ก็รอรถมาขึ้นวันนี้เป็นวันที่20
แล้วทำไมป้าไม่เขียนป้ายไว้
ไม่ได้เขียนก็ไม่เคยมีใครเอาอ่ะมันกองเยอะๆเงี้ยเหลือประมาณสัก200-300คู่ เนี่ยโพสเนี่ยถึงเขาถึงได้แห่มาเอา ของเรียงไว้อย่างดีเลย คนตกปลาเนี่ยอาจจะลื้อเอามั่งนิดหน่อย
ติดใจจากคนโพส
ใช่ติดใจคนโพสอย่างเดียว
ป้าทำไมไม่เอาไว้ที่มันปลอดภัยอย่างสถานีตำรวจไปขอเพิ่นวางไว้อย่างเงี้ย
มันเยอะ มันเป็นคันรถ10 ล้อ ใครจะมาทิ้งล่ะถ้าทิ้งฉันก็ต้องไปทิ้งที่บ่อขยะ นี่มันไม่ได้ทิ้งวาง
กรณีแบบนี้เนี่ยคือเป็นพวก ขายของตามงานต่างๆก็เชื่อว่าไม่ได้เป็นคนในพื้นที่ถ้าหากจะวางของที่มีมูลค่าเยอะๆแบบนี้นะครับ หนึ่งคืออยากให้ไปหาที่วางที่มีเจ้าของที่เขาดูแล
ที่โรงพักก็ได้ใช่ไหม
สองคือถ้ามันไม่มีจริงๆหรือว่าอยากจะลดต้นทุนเนี่ยก็มาประสาน ที่สถานที่ราชการนะครับ โดยเฉพาะสถานีตำรวจครับพร้อมที่จะดูแลให้นะครับแต่ว่าก็ต้องมาบอกเรา ว่าจะเอามาวางยังไงนะครับ
สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีจ้าดาว โดย มาเว้าเรื่อง
ลูกค้า โดยเอามา
มาเว้าเรื่องรองเท้าอะไรจะดาวเอ้ยเขาบ่ได้ทิม เจ้าของเขามาปะไว้แล้วเขาเมื่อเวียกเขา <laughs> ໂອ້ ເປັນຕາອີ່ຕົນໃນຄົນແກ່ໄດ໋ ອາຍຸປະມານ 40-50 ນີ້ແຫຼະ ເຈົ້າຂອງລອງເທົ້ານະ.
ປະແບບນັ້ນຊະ.
ບໍ່ຈັກ ລາວວ່າເຄີຍປະຢູ່ ມັນຫາກບໍ່ເສຍວ່າ. ລາວຢາກຮ້າຍຄົນໄປອັນນະ ໄປໂພສລົງຫັ້ນ ໂພສລົງຕິກຕັອກວ່າລອງເທົ້າ
ໃຜຢາກໄດ້ມາເອົານະເນາະ.
ແບບໂພສຫຼິ້ນໂພສຫົວ ບາດນີ້ມັນບໍ່ແມ່ນຕິບາດ.
ເຖິງຕຳຫຼວດເດ້ເນາະພີ່ນ້ອງ.
ແມ່ນ ລາວເສຍຫາຍໄປ 60,000 ເຈ້ດາວເອີຍ.
60,000.
ຂາດທຶນໄປ 60,000 ແມ່ນແຫຼະ. ປ້າ ເປັນອຸທາຫອນໃຫ້ເນາະ ເຈ້ດາວເນາະ. ເຮົາບໍ່ໜ້າແບບວ່າຊິແບບວ່າ ເຂົາເອີ້ນແນວໃດກໍ ແບບປ່ອຍປະລະເລີຍນະເຈ້ດາວ.
ບໍ່ ທີ່ຈິງນະ <coughs> ລອງເທົ້າເຮົານີ້ມັນໄປຖິ້ມໄວ້ ມັນກໍສົມຄວນເລີຍເດ້
ເນາະ ບໍ່ມີຄົນເຝົ້າອີກເນາະ.
ອ້າວ ຂອງເຈົ້າທຸກຢ່າງ ຂອງມັນກໍມີຄົນລັກຄົນນັ້ນນະ ແລ່ນແລ້ວກໍໄປປະໄວ້.
ບັດນີ້ລາວປົກໄວ້ອີກເດ້ ລາວປົກໄວ້ຂ້າງໃນໄດ໋.
ປົກໄວ້ກໍເຈົ້າໄປກອງ ມັນບໍ່ມີການຄວບຄຸມ
ເນາະ. ເຈົ້າບໍ່ໄດ້ແຈ້ງໃຜເນາະ.
ເຝົ້າ ນອນເຝົ້າ ນັ່ງເຝົ້າ ແລ້ວເຂົາຊິກ້າບໍ່ໄປເອົາ.
ຊາວບອກຊາວບ້ານຫຼາຍເນາະ ນີ້ນະເນາະ ເຈ້ດາວ.
ຈ້າງຜູ້ໃດຜູ້ໜຶ່ງໄປນອນເຝົ້າ ແນວມັນແຫຼະ.
ສົມມຸດເຈ້ດາວເຫັນເຂົາໄປຖິ້ມແຖວນີ້ນະ ແຖວຊອກຫຼີກນີ້ນະໜຶ່ງ ເປັນລົດນະ ໄປຖິ້ມໄປປົກໄວ້ ເຈ້ດາວຊິບໍ່ສົງໄສວ່າຊັ້ນເນາະ.
ປະໄວ້ມັນດົນໆ ເຂົາກໍວ່າເຂົາຖິ້ມແຫຼະເນາະ.
ເນາະ.
ເຂົ້າປຽກແລ້ວເນາະລູກຄ້າ.
ເຂົ້າປຽກ ຈັກເຂົ້າປຽກຫຍັງ?
ເຂົ້າປຽກໝູກອບ.
ເຂົ້າປຽກໝູກອບ. ເປັນຕາສົງສານລາວໄດ໋ ຍາຍລາວກໍເວົ້າ ລາວກໍບໍ່ໄດ້ໄຫ້ເດ້ ລາວກໍເກືອບໄຫ້ຢູ່ແລ້ວ.
ເວົ້າກັນຕາມພໍ່ເວົ້າແຫຼະ.
ບັດນີ້ລາວກໍເວົ້າຢູ່ວ່າຢາກຄຽດ ຢາກຄຽດຄົນແບບໄປແຊລົງຕິກຕັອກນະ ວ່າ
ໂພສລົງຫັ້ນແຫຼະເນາະ.
ລອງເທົ້າເຂົາມາຖິ້ມໄວ້ແບບວ່າຫົວຮາໆ ຫຍັງປະມານນີ້ນະ. ຊາວບ້ານເຂົາເຫັນເຂົາໄປເບິ່ງຕິ ໄປປັກໝຸດໃຫ້ອີກໄດ໋ບາດນີ້.
ປັກໝຸດໃຫ້ໄປເອົາ. ມັນພັດບໍ່ມີຜູ້ເຝົ້ານຳໃນກໍລະນີບໍ່ມີ
ຖ້າວ່າບໍ່ມີຄົນແບບຊັ້ນນະ ໜ້າທີ່ເຮົາວ່າບໍ່ມີໃຜກ້າເອົາເດ້ເຈ້ດາວ.
ວ່າຖ້າມີຄົນເຝົ້າເຂົາກ້າເອົາ
ຫຼືວ່າເຮົາຂຽນປ້າຍໄວ້ເນາະ. ຫາກບໍ່ແມ່ນລາວຊິຖິ້ມຢ່າງຢາຍເດ້ເຈ້ດາວ ລາວກໍລຽນເປັນກະສອບໄດ໋. ຄືວ່າເທົ່າໃດກໍ
ຄູນກັນຂຶ້ນນະ.
ແມ່ນແຫຼະ ຄືວ່າ 300 ກະສອບບໍ່ ກະສອບນ້ອຍນະ.
ຄືວ່າຫຼາຍເຕີບເລີຍເນາະ.
ແມ່ນແຫຼະ ຂອງລອງເທົ້າເປັນ 20,000 ຄູ່ກໍເບິ່ງເອົາເຈ້ດາວເນາະ.
20,000 ຄູ່ບໍ່?
ແມ່ນແຫຼະ. ບໍ່ແຫຼະ ຖາມເຈ້ດາວຫຼາຍ ມັນເຈ້ດາວຫຼົງໄວ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຈ້ດາວບໍ່ຫຼົງເນາະ ໝູກອບງ່າຍໆນະ ທຳທຸກວັນ ຖະໜັດຢູ່ແລ້ວເຈ້ດາວ.
ມັນບໍ່ແມ່ນມີດ
ພໍ່ພີ່ນ້ອງ ໄຂປະຕູອອກກ່ອນເນາະ ເຈ້ດາວເນາະ ເຈ້ດາວຈະໄດ້ສວຍໆ.
FC ບໍ່ຄອມເມັນມາ ຫຼືບໍ່ແຫຼະເອງ.
ຫຍັງກ່ອນເຈ້ດາວ?
FC ບໍ່ຄອມເມັນບອກວ່າລອງເທົ້ານະບໍ່ໄດ້ເອົາໄປຖິ້ມ ລອງເທົ້າເຂົາໄປກອງໄວ້.
ບໍ່ແຫຼະ ໄປເຫັນໃນຕິກຕັອກອີກເຈ້ດາວ. ເຂົາມາລົງອີກ.
ເຂົາໄປອ່ານຄອມເມັນເບິ່ງບໍ່?
ແມ່ນແຫຼະ ເຂົາເຮັດເປັນພາບອອກມາເລີຍເຈ້ດາວ.
ລອງເທົ້າບໍ່ໄດ້ຖິ້ມ ແລ້ວກໍບາບແລ້ວເນາະ.
ຕາຍ.
ເຈ້ດາວກໍຍັງເວົ້າກັບຄລິບຢູ່ເນາະ ຄລິບທິດອອງຢູ່ວ່າພາກັນສົງໄສຢູ່ວ່າສາເຫດເອົາໄປຖິ້ມຍ້ອນຫຍັງ ເພາະວ່າມັນບໍ່ມີເວລາເຂົ້າໄປເບິ່ງລາຍລະອຽດ.
ໂອ້.
มาแล้ว ເພາະວ່າຮູ້ແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງບາດນີ້
ແມ່ນແຫຼະ ເຂົາບໍ່ໄດ້ຖິ້ມເຈ້ດາວ. ບ່າວແຫຼກັບເຈ້ດາວເວົ້າວານນີ້ລະວ່າ ມີແຕ່ຢາກເອົາມາບໍລິຈາກວ່າ <laughs> ແຕ່ເຂົາບໍ່ໄດ້ຖິ້ມ.
ເຮົາກໍຢາກໄດ້ແຫຼະເນາະ.
ໂອ້ ຍັງໃໝ່ໆຢູ່ເນາະເຈ້ດາວ.
ເອົາໄປຂາຍຕໍ່.
ໂຢ ຂາຍແລ້ວເນາະເຈ້ດາວ.
ຫາເງິນນ້ຳມັນລົດເນາະ ບໍ່ໄດ້.
ຂາຍກໍບໍ່ແມ່ນວ່າໜ້າເງິນເດ້ເນາະເຈ້ດາວເນາະ ອາໄສຢາກລ້ຽງຕົວເອງເດ້ເຈ້ດາວເນາະ. ຊິວ່າໜ້າເงิນກໍແມ່ນ ກໍໄດ້ເງິນກໍເອົາມາລ້ຽງຕົວເອງນະ ບໍ່ມີເງິນເຮົາຊິໄດ້ຊິກິນເຂົ້າກິນນ້ຳ
ຊິຢູ່ໄດ້ເນາະ.
ຊິໄດ້ຊິຢູ່ໄດ້ ທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ ຊ່າງເວົ້າ.
ທ່ານຜູ້ຊົມກັບທ່ານຜູ້ຟັງສ່ຳກັນແຫຼະເນາະ.
ບໍ່ມີໃຜບໍ່ຢາກໄດ້ເງິນເນາະເຈ້ດາວ.
ຫາຄູ່ມື້ນີ້ຂາຍນີ້ກໍຢາກໄດ້ເງິນນະວ່າຈັ່ງຫາ
ເນາະ.
ແລ້ວກໍນອນຢູ່ແລ້ວ ຢູ່ເຮັດ
ແມ່ນແລ້ວເຈ້ດາວ.
เงินคือปัจจัยหลักนะคะ ไม่ใช่ปัจจัยสี่ ปัจจัยหลักของชีวิตประจำวัน
ພິເສດຈັກເຈ້ດາວເນາະ ເນື້ອຫຼາຍເລີຍ ເນື້ອ <laughs> ເສັ້ນຫຼາຍເລີຍເນາະເຈ້ດາວ. ເຈ້ດາວເນາະ ເຈ້ດາວຄົນງາມ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຈ້ດາວສາຍຈວດ ສາຍຕີ້
ສາຍຈວດ ສາຍຈວດ ຈົກຈວດ. ຫຼືວ່າສາຍຈວດ ສາຍຕີ້.
<laughs> ນ້ອງແພນເຄັກໄປໃສ? ນັ້ນ ໄປແລ້ວອະ ນ້ອງແພນເຄັກໄປໃສບາດນີ້? ນ້ອງແພນເຄັກໄປໄທ.
ໄປໄທແລ້ວພີ່ນ້ອງ.
ປາໂຕ ໄປອີ່ຫຍັງເກາະ ວັນຄຣິສມາດ ແມ່ນບໍ່ເຈ້ດາວ?
ວັນຊານຕາຄອສ.
ຊານຕາຄອສ ໂອ້ຍ <laughs> ແຮງໜາວນີ້ເນາະ.
ເຈ້ດາວເຖົ້າແລ້ວ.
ເຈ້ດາວບໍ່ຢາກໄປບໍ່ເຈ້ດາວ?
ບໍ່ ເຈ້ດາວບໍ່ໄປ ຂີ້ຄ້ານໄປຈູງຫຼານ.
ເຈ້ດາວຂີ້ຄ້ານຈູງຫຼານ
ເພາະວ່າມັນມີເດັກນ້ອຍໄປນຳ ເຈ້ດາວບໍ່ໄປ ໄປແລ້ວໄປເຕັ້ນ ແລ້ວເຈ້ດາວໄປ.
ວ້າວ
ເຈ້ດາວບໍ່ມັກ.
ສາຍເຕັ້ນສາຍຕີ້ເນາະ.
ໄປເດີ ໄປອຸ້ມຫຼານເຈົ້າໄໝ?
ໂອ້ ເຈ້ດາວເສີບເອງເວີຍພີ່ນ້ອງ.
ຂາຍເຝີໄດ້ເງິນກວ່າ.
ໂອ້ ວ້າວ ຕົກໄປພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເລື່ອງລາວລອງຖອກລອງເທົ້າ ດັງອຶກກະທຶກນຶກນອງຢູ່ໄທ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ປ້າ ໝາກກະເທີນ.
ໝາກກະເທີຍ.
ເຢ້
ຊີມດູ
ໝາກກະເທີນເນາະເຈ້ດາວ.
ຊິແຊບຢູ່ ກິນກັບແຈ່ວໝີ່ກໍແຊບແລ້ວບໍ່ໄດ້.
ກິນກັບແຈ່ວໝີ່. ໝາກກະທັນ ອັນເນາະ.
ສົ້ມບໍ່? ສົ້ມບໍ່?
ຄັກຢູ່ເຈ້ດາວ ບໍ່ຈີດປານໃດ. ບໍ່ແລະ ເພິ່ນບໍ່ມັກເດ້ແຈ່ວຂະໜໍນະເຈ້ດາວ. ແຈ່ວເກືອ ແຈ່ວແປ້ງນົວເຮົານະ.
ອະລ່ອຍ.
ຢ່າເວົ້າວ່າຂາລອຍນະ ລອຍເບິດໄປຫຍັງກໍໄດ້ ກິນລົງໄປນະເນາະ.
ເວົ້າມາແລ້ວຂາລອຍ.
ຫຍັງກໍບໍ່ຂຶ້ນເບິດ ຊື່ໆຢູ່.
ຢ່າປາກ ຢ່າປາກ ພີ່ນ້ອງ. ເຈດາວຊິຕາກໝູ ມັນຊິຕົກ. ໃຈເຢັນໆ ແລ້ວຈັ່ງເວົ້າ.
ປ້າ ເນື້ອລະແສນເນາະ ພໍດີ 400,000 ພຸ້ນເດ້ເນາະ ເຈດາວເນາະ. ຄັນມາຕາກເພີ່ມກໍອີກຢ້ານລ້ານໜຶ່ງຢູ່ນັ້ນ.
ເມື່ອວານຂາຍດີເດ້ໝູເຮືອນ.
ໂອ້ຍ ນັ້ນໆໆ ເຈດາວ ຍັງເຮັດໄດ້ບໍ່ແລ ຕົກໃຈຕະຫຼອດ. ໄດ້ແລ້ວນີ້ເນາະ.
ໂອເຄ ໄດ້ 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 ໄດ້. ມັນຢູ່ແລ້ວ ມັນຢູ່. ເມື່ອກີ້ນີ້ມັນມື່ນເດ້ ຖົງມືນີ້ ເຫັນບໍ່ ຈະບໍ່ຢາກໃສ່.
ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ຕາກໄວ້ເບິດມື້ເບິດເວັນ ມັນກໍສຸກເອງ
ເນາະ. ໂອ້ ມາໜ້ອຍນີ້ກໍໄລ່ມານຳ. ເຈດາວ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄລ່ຖ່າຍນຳຖ່າຍເອົາເນາະ ທຸກຊອກທຸກມຸມ ບໍ່ແລໄປເບິດ ບໍ່ແລ. ດີແຕ່ບໍ່ໄດ້ຖ່າຍຕອນເຈດາວອາບນ້ຳເນາະ ໃຫ້ FC ເບິ່ງເນາະ ພີ່ນ້ອງ.
ໄປອາບໃຫ້ເບິ່ງ.
ໂອ້ ເຈດາວຊິອາບນ້ຳໃຫ້ເບິ່ງ ໜາວໆ ຢູ່ໄດ້ເຈດາວ.
ແລ້ວເດ້ ແຕ່ມື້ນ້ຳບໍ່ໄດ້ອາບເດ້ພີ່ນ້ອງ. ອາບໄປຈັ່ງມັນຂີ້ໄຄມັນຊິອອກ.
ມັນເປືອງນ້ຳເດ້ເນາະ. ມັນເປືອງນ້ຳ ອາບຫຼາຍກໍ
ເຢັນເນາະ ຖືກນ້ຳດຽວແລ່ນປຸ້ນຢູ່ແລ້ວ.
ສອງມື້ຈຶ່ງອາບເທື່ອໜຶ່ງບໍ່ໄດ້ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ.
ເຈດາວຊິຫັ່ນຊີ້ນ.
ເຈດາວຊິຫັ່ນຊີ້ນເນາະ ບາດນີ້ເນາະ.
ວ່າມື້ນີ້ຢູ່ຜູ້ດຽວເດ້ ໄດ້ຂາຍເລື້ອຍໆ. ບໍ່ໄດ້ ມາພີ້ ມາພີ້.
ບໍ່ ເຈດາວ ເບິດອັນນ່າ ເບິດອັນນ່າ ງົບໄປບໍ່ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດ ຫຼືວ່າຕັ້ງບໍ່ຢາກໄປເຈດາວ?
ບໍ່ ເຈດາວໄປມາເບິດແລ້ວ ທົ່ວປະເທດໄທ ປະເທດ
ໂອ້
ຂີ້ຄ້ານໄປ.
ເຈົ້າຂີ້ຄ້ານໄປບາດນີ້ເນາະ.
ເຂົາບໍ່ເຄີຍໄປ ໃຫ້ເຂົາໄປຊະ. ໄປມາເບິດແລ້ວ ບໍ່ໄດ້ຜ່ານມາເບິດແລ້ວ.
ເນາະ.
ມຸກດາຫານກໍໄປຢູ່ເຮັດວຽກເຮັດງານມາເບິດແລ້ວ ຊິໄປພຽງ ເຂົາໄປຫາຍ່າງແຖວຕະຫຼາດເລໜອງເລໂນນີ້ບໍ່.
ຕະຫຼາດເລໂນ.
ຕະຫຼາດເລໂນລະຄອນ ໄປທ່ຽວງານຫ້າງຄຣິສມາດ ຢູ່ໃນຫ້າງໂລຕັສ ບິກຊີ.
ໂອ້
ກິນອາຫານຫຼູຢູ່ດີ ບັດມາແລ້ວກໍຈົ່ມເງິນເບິດ.
<laughs>
ອີ່ຫຼີ ນ້ອງເທກກະ 1,000 ຈັກຢູ່ຫຼືບໍ່.
ແຕ່ອຸກໃຈເນາະ.
1,000 ກໍຄ່າບັດຄ່າເບີຍເດ້ບໍ່ແຫຼະ.
ໄປກິນຫຼູຢູ່ແພງມາ ບັດຈົ່ມເງິນເບິດເດ້.
ເອົາອີ່ຫຼີແຫຼະ ເຈດາວໄປນີ້ ໂອ້ ໄປກິນເບຍ ກິນເຫຼົ້າກິນເບຍເຕັ້ນແລ້ວ ໄປ. ໄປ ຄັນໄປ ໄປຍ່າງລະລະໄປ
ເນາະ.
ເມື່ອຍ ອຸ້ມລູກອຸ້ມຫຼານຜູກໝາໄປນຳ.
ໂອ້ ແຕ່ອຸກໃຈເນາະ ເຈດາວເນາະ.
ແຕ່ເບິ່ງກໍມັນມາ
ຢ່າເນາະ ເຈດາວເນາະ.
ເຂົາຢາກໄປກໍໃຫ້ເຂົາໄປ ເຂົາບໍ່ເຄີຍໄປ. ເຫັນບໍ່ ງານທາດພະນອກພະນົມ ເຈດາວບໍ່ໄດ້ໄປນະ.
ໂອ້
ເຮົາເຄີຍໄປແລ້ວ ເຮົາກໍເລີຍຮູ້ໝົດແລ້ວ ຈັກຊິໄປເອົາໄປໃສ.
ໂອ້
ໄປເທື່ອດຽວກໍພໍແລ້ວ
ເນາະ.
ແດດມາແດດ ຮ້ອນມາຮ້ອນ ຍາດກັນກິນຍາດກັນຢູ່.
ບໍ່ ເຈດາວ ອັນນີ້ເຂົາເອີ້ນຫຍັງເກາະອັນນີ້?
ຊີ້ນໝູຈ້າ.
ເຮັດກະເພົາໝູຊີ້ນນະບໍ່?
ແມ່ນ ກະເພົາໝູຊີ້ນ.
ໂອ້ ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ບໍ່ແມ່ນເນື້ອເດີ ເນື້ອຫັ່ນແລ້ວຮຽບຮ້ອຍ.
ໂອ້ ເຈດາວເອົາເນື້ອແບບສົດໆແລ້ວເນາະ ບໍ່ແມ່ນເນື້ອບົດເນື້ອເບັດອີກເນາະ ເຈດາວ. ຄັກເລີຍເຈດາວເຮັດເນາະ.
ເກັ່ງເລີຍເຈ້ດາວເນາະ ຄືບ່າວແຫຼ້ນີ້ມີມື້ໜຶ່ງຈັກມີມື້ໃດຍອມແບບວ່າບໍ່ເປີດຮ້ານນີ້ຕ້ອງມີແຫຼະມື້ໃດ. ແມ່ນ.
ເຈົ້າກໍມີຄືກັນ.
ເຮົາແຮ່ງອາລົມ
ໄປວັດໄປວາເດ້.
ເຮົາແຮ່ງອາລົມແປປວນຊ້ຳ.
ໄປວັດໄປວາເຮົາກໍບໍ່ເປີດ ແຕ່ຖ້າໄປຕີເມົາສ່ຳໃດກໍຕ້ອງເປີດ.
ວ້າວ.
ລືມເຮັດກິນ.
ໂອ້
ພີ່ນ້ອງ ລືມເຮັດກິນໃຫ້ທິດອ່ອງ.
ລືມເຮັດກິນໃຫ້ທິດອ່ອງ. ໂອ້ຍ ຕາຍບາດນີ້.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາຫັ້ນຊິ
ລືມ. ອໍ ເຈ້ດາວ ຄືເປັນອັນນີ້ ເຈ້ດາວ ເບິ່ງ ໄປເບິ່ງກ່ອນ.
ບໍ່ລືມ ຄົນເຮົາມັນກໍລືມໄດ້ເນາະ. ເພິ່ນກໍກິນແນວບໍ່ໄດ້ຍາກເນາະ ຫາກເຈ້ດາວລືມໃຫ້ໄດ້ສະບໍ່ແລ.
ໂອເຄເຈ້ດາວ ໂອເຄ ເຈ້ດາວ ເຈ້ດາວເຮັດວຽກກັນໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ແລລົມໄປຫຼາຍແລ້ວມັນລືມ.
ເອີ ລືມນີ້ແຫຼະ.
ໂອເຄ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ເນາະ.
ສະບາຍດີເຈ້ດາວ ສະບາຍດີ. ໂອ້ຍ ລອງເທົ້າເນາະ ເປັນຕາອີ່ຕົນຍາຍເດ້. ຈັກຍາຍຫຍັງລະຊື່ເພິ່ນນະ. ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ຍາຍເນາະ ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ຄົນໄທທີ່ວ່າລອງເທົ້າເພິ່ນຫາຍໄປ ມູນຄ່າເສຍຫາຍເພິ່ນກໍ 60,000.
ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ເອົາໄປຖິ້ມເນາະພີ່ນ້ອງ.
ແມ່ນແລ້ວ ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ເອົາໄປຖິ້ມ. ຫາຄົນບໍ່ແມ່ນຄົນກຸງເທບເດ້ເຈ້ດາວເອີຍ.
ຄົນໃສ?
ນະ ປະມານພາກອີສານເຮົາ.
ເອີ ຄົນອີສານເນາະ.
ພາກອີສານ. ໂອເຄ ບັດນີ້ ໂດຍ ບ່າວແຫຼ້ກໍຊິຂໍຈົບຄລິບພຽງເທົ່ານີ້ເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ເຈີກັນໃນຄລິບໜ້າ ຄລິບຕໍ່ໄປ. ດຽວບ່າວແຫຼ້ຊິເອົາຄລິບແບບວ່າດັງໆ ຄລິບລະເບີດຂຶ້ນມາ ມາເວົ້າກັບເຈ້ດາວເນາະ ວ່າມັນເປັນແນວໃດແນວໃດ ຟັງເຈ້ດາວຣີວິວນຳ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາ ໂອເຄ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ໂອເຄ.